อำนาจไปเขา ในใครเอาอยู่สุดแห่ง ดื้อพอเดิน เอาอันว่าแรงและท่วงเจ้านี่ยามีนี้สาธุเด้อ โอ้ย มาจะเส้นเหรอเธอคือดีแท้ ลายสุขีเด้อไปลา ละบุญกว่า สุนสะ ให้นำหุ่มโอ้นำหอม เอาขอนาคส่วนนี้ให้น้ำอยู่หมู่ซอยสู่ ราคุณพระบรและแวดล้อมพระธรรมทรงอภิบาล สาธุเด้อหมู่พวกเอ้ยอายุดีมีแห้งเด้อ ลาคุณพระบรและแวดล้อมพระธรรมทรงอภิบาล พาส่งมาเออเออบันดาลให้โลกให้สบายเนื้อ ลายามเมื่อ เมื่อถึงบ้านพี่น้องเฮามื้อนี้ท่านแม่เนี่ยถึงบ้านเด้อ ลายาม มีมัน น้องอาพาม เทวดายกย่องย่อเจ้าให้ซื่นชม ขอให้ท่านนั้นมอมเบียดจากโลกโลกทาง อาละเวน หรือกำยาเอียงมาไก่สมัยหน้าเป็นผู้ใหญ่บ้านเด้อเป็นนายกอะไรก็สมัยหน้าเด้อ ละทานทำทานข้าวนี่ให้มีบุญหนุนส่งเด้อแม่เด้อ ลบประสงค์อันไหนขอให้ลูกลาบได้สมแม่นปรารถนา ลาเก็บนาแอวเด้อนำเสียนเงินซาลาลอยเด้อแม่เด้อโอ้ยพี่น้องบ้านเฮาแขกจะมันดีน้อง ตะโลกความแห่งความจอยอีว่าทายทองตัวเจ้าให้สวงเสา และด้วยอำนาจที่เจ้าทานปัจจัยสู้ซอย ละทานปัจจัยผู้ละน้อยให้บุญความก่อความ คอยคุณซอยเด้อซอยอยู่สู้สักในยามไก่ บุญพลานำสู่ นา สู่ส่ง ไปละไปซอย ลาปุ่มสวรรค์ใช้หน่อย ขอไว้พอ ให้พอ แม่ ให้มีสุขน้อลืมลน กุศลห่วม แม่ หอมบุญ สักทา รักนาม สาธุเด้อพี่น้อง บ้านเฮาบ้านไก่ขีติกันบ้านน้ำมนต์วังมน เอ่อตำบลกออิงบ้านวังอ้อ เอ่อตำบลหัวดอนเฮาทุกหมู่บ้านที่มารวมบุญกฐินนำคุณพ่อ คุณแม่ของเฮาคุณแม่ย่ายหนู ร่วมผ้าลูกหลานประสานนำทำบุญเฮ็ดบุญกฐินในครั้งนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องมาให้หมอลำผู้ลำมือนี้หมอลำสิว่าเอาไป หมอลำสิให้ ให้พ่อใหญ่เฮาแม่ใหญ่เฮาเฮ็ดสร้างบุญกฐินต่อขอเชิญแม่ใหญ่หนูมารับเอาเงินนะครับเด้อแม่ใหญ่หนูเฮาเด้อ อ่ามารับเอาเงินส่วนนี้ อ่าส่วนพี่น้องเฮาคุณพ่อฉลองพร้อมทั้งครอบครัว อ่าได้มาให้หมอลำมื้อนี้ก็ขอเชิญเจ้าภาพนะครับเด้อ เอาเจ้าภาพไปใช้มารับเอาเงินเนี่ย เอาหมอลำชาติตัวเอาพี่น้องเฮาสุบูสุคนเงินทุกบาททุกสตางค์นี่หมอลำสงวนใช้หน่อยว่าเอาไปใส่ให้พี่น้องหากว่าพี่น้องสมรวมทำบุญกับคุณแม่ยายหนูก็ขอเชิญนะครับเด้อให้มีความสุขความเจริญในมื้อนี้ก็ขอเชิญคุณแม่ยายหนูหรือคุณลำไพ่ก็ได้นะเจ้าภาพอ่าหลานสาวเออเงินทุกบาททุกสตางค์นี่ เอาล่ำได้ ไว้พรให้พี่น้องเฮาว่าได้ไปใส่ก็ขอให้เป็น ตอบแทนกับเจ้าภาพเพิ่นกับเพื่อนคือเก่านั่นล่ะพี่น้องมาทำบุญมานี่สาธุรับกันเด้อพี่น้องเด้อต่อไปนี้ก็ขอเชิญทางครูบาอาจารย์พระเพิ่นสิได้มาเทศเพิ่นให้ร้องเสียงให้ก่อนซื่อๆดอกละวะ เชิญชาติน้อยล้มหัวกุด